ถ้าการเกิดใหม่ ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อเจอใครบางคนที่เปลี่ยนหัวใจทั้งดวงของคุณ ถ้าการสาดน้ำใส่คนเฮงซวย กลับทำให้CEOที่เย็นชาที่สุด หันมามองคุณเพียงคนเดียว และถ้าการสบตาเพียงไม่กี่วินาทีกำลังจะพาคุณไปสู่ความรัก ที่อาจต้องเดิมพันด้วยอดีตทั้งชีวิต คุณจะกล้าเปิดใจอีกครั้งไหม เรื่องราวนี้ ยังไม่ถึงตอนจบ และหัวใจของเขา อาจซ่อนความลับบางอย่าง ที่คุณคาดไม่ถึงเลยเกิดใหม่เป็นนางเอกไม่ยอมใคร สาดน้ำใส่คนเฮงซวยแล้วแย่งความสนใจของ CEO ฉันลืมตาขึ้นมาในร่างใหม่ หัวใจเต้นแรงราวกับกลองที่ถูกตีซ้ำ ความทรงจำเก่าหลอมรวมกับลมหายใจปัจจุบัน แสงแดดสะท้อนแก้วน้ำในมือ หยดน้ำเย็นเฉียบเหมือนความตั้งใจของฉัน ฉันสาดมันออกไปโดยไม่ลังเล เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบห้อง อากาศสั่นไหวด้วยความตกใจ มือฉันสั่นเล็กน้อยแต่แผ่นหลังตั้งตรง สายตาคู่หนึ่งหยุดอยู่ที่ฉัน นิ่งลึกและหนักแน่น เขาคือCEOที่ทุกคนกล่าวถึง จังหวะหัวใจฉันสะดุด เหมือนเวลาถูกดึงให้ช้าลง ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน เขาก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างสั้นลงทีละก้าว กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมากับอากาศ ดวงตาเราประสานกัน ความเงียบแผ่ขยายรอบตัว ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่คุ้นเคย เขายื่นผ้าเช็ดหน้าให้ ปลายนิ้วเกือบแตะกัน ไฟฟ้าอ่อนๆวิ่งผ่านหัวใจฉัน ฉันรับมันไว้ ลมหายใจของเราทับซ้อนในความใกล้ชิด โลกภายนอกเหมือนหายไปชั่วขณะ เขายิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่แจกให้ใครง่ายๆ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ฉันรู้ว่าการเกิดใหม่ครั้งนี้ไม่ธรรมดา และการพบเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความรู้สึกบางอย่างกำลังก่อตัวช้าๆ ก่อนที่ฉันจะเอ่ยอะไร เขาโน้มตัวเข้ามาอีกนิด กระซิบประโยคหนึ่งที่ทำให้หัวใจฉันสั่น ฉันยังไม่ได้ตอบ แต่สายตาของเรายังเชื่อมกัน และเรื่องราวของเรากำลังจะเริ่มต้นต่อไปเขายังรอคำตอบ ลมหายใจของเขาอุ่นอยู่ใกล้แก้มฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงความนิ่งที่ซ่อนความคาดหวัง ฉันกลืนลมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา แต่ฉันไม่ถอยหลัง ฉันเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ดวงตาคู่นั้นสะท้อนภาพฉันชัดเจน เหมือนเขามองเห็นตัวตนที่แท้จริงของฉัน บรรยากาศรอบตัวเงียบงัน เสียงผู้คนหายไปจากการรับรู้ เหลือเพียงจังหวะหัวใจสองดวง เขาเอื้อมมือมา ไม่แตะต้อง แต่ใกล้พอให้ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่น ปลายนิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนเขาเองก็ไม่มั่นคง ความรู้สึกนั้นทำให้หัวใจฉันอ่อนลง ฉันรู้สึกถึงลมหายใจของเขา ช้าลึกและตั้งใจ มันทำให้ฉันเผลอหายใจตาม สายตาเขาอ่อนลง ความแข็งแกร่งของCEOหายไปชั่วคราว เหลือเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังรู้สึก ฉันยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ฉันไม่เคยให้ใครมาก่อน หัวใจฉันสั่นไหวด้วยความกล้าใหม่ เขาขยับเข้าใกล้อีกนิด ระยะห่างแทบไม่เหลือ ฉันได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้น มือของเขาหยุดอยู่กลางอากาศ รอการอนุญาตจากฉัน ช่วงเวลานั้นยาวนานและอ่อนหวาน ฉันพยักหน้าเบาๆ แทบมองไม่เห็น แต่เขากลับรับรู้มันได้ทันที มือของเขาแตะหลังมือฉัน สัมผัสแผ่วเบาเหมือนกลัวฉันจะหายไป ความร้อนแล่นผ่านทั้งร่าง ฉันหลับตาลงชั่วครู่ สูดลมหายใจลึก เก็บความรู้สึกนี้ไว้ในหัวใจ เมื่อฉันลืมตาอีกครั้ง เขายังอยู่ตรงนั้น ใกล้กว่าเดิมและสำคัญกว่าเดิม แต่ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นต่อ เสียงใครบางคนเรียกชื่อเขา ช่วงเวลานั้นแตกสลายอย่างแผ่วเบา เขาถอนมือออกช้าๆ สายตายังคงจับจ้องที่ฉัน เหมือนสัญญาที่ไม่ได้พูดออกมา ฉันยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ รู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เรื่องราวของฉันกับเขา ยังไม่ถึงบทสรุป และหัวใจฉันกำลังรอคำตอบต่อไปเสียงเรียกชื่อเขายังค้างอยู่ในอากาศ แต่สายตาของเขาไม่เคยละจากฉัน ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงเราสองคน เขาหันไปตอบรับอย่างสุภาพ น้ำเสียงกลับสู่ความสุขุมของผู้บริหาร แต่แววตายังเก็บบางสิ่งไว้กับฉัน ฉันยืนอยู่ที่เดิม ฝ่ามือยังอุ่นจากสัมผัสเมื่อครู่ หัวใจเต้นแรงไม่ยอมสงบ ไม่กี่อึดใจต่อมา เขากลับมายืนตรงหน้าฉันอีกครั้ง ระยะห่างใกล้กว่าที่สังคมจะเรียกว่าปลอดภัย เขาก้มศีรษะเล็กน้อย ท่าทีอ่อนโยนเกินกว่าที่ใครเคยเห็น ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกเลือก อากาศรอบตัวแน่นขึ้น ลมหายใจฉันสั้นและถี่ เหมือนหัวใจกำลังถามคำถามที่ยังไม่กล้าฟังคำตอบ เขาเอ่ยชื่อฉันช้าๆ เสียงนั้นต่ำและมั่นคง ทำให้ชื่อของฉันมีความหมายขึ้นมาอย่างประหลาด ฉันมองริมฝีปากของเขา ก่อนจะรีบสบตา กลัวว่าเขาจะเห็นความสั่นไหวในใจฉัน เขายิ้มอีกครั้ง ไม่ใช่รอยยิ้มของ CEO แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ชายที่กำลังเปิดใจ มือของเขายื่นมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ลังเล เพียงรอการตัดสินใจของฉัน หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ ความทรงจำจากชีวิตก่อนผ่านเข้ามา ความผิดหวังความกลัวและความสูญเสีย แต่ครั้งนี้ฉันไม่เหมือนเดิม ฉันเป็นนางเอกของชีวิตตัวเอง และฉันเลือกที่จะไม่หนี ฉันวางมือลงบนฝ่ามือเขา สัมผัสแน่นขึ้นกว่าครั้งก่อน เหมือนฉันกำลังตอบรับบางสิ่งที่ลึกซึ้ง เขามองฉันนิ่ง สายตาอบอุ่นและจริงใจ ทำให้โลกทั้งใบดูอ่อนโยนขึ้น เขาขยับเข้ามาใกล้ เสียงหัวใจของเราซ้อนทับกัน จังหวะเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ริมฝีปากเขาใกล้แค่ลมหายใจ แต่ยังไม่แตะ ช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ล้นเอ่อ ฉันหลับตาลง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเชื่อใจ และในวินาทีนั้นเอง ฉันรู้ว่าความสัมพันธ์นี้กำลังจะเปลี่ยนชะตาของเราทั้งสอง แต่ก่อนที่คำตอบจะชัดเจน เสียงหัวใจฉันดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนกำลังเตือนว่าบททดสอบยังมาไม่ถึง เรื่องราวยังไม่จบ และการเลือกครั้งต่อไป อาจทำให้หัวใจฉันไม่เหมือนเดิมอีกเลย ลมหายใจของฉันยังสั่น เปลือกตาหนักราวกับเก็บความรู้สึกไว้ไม่หมด ฉันค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขายังอยู่ตรงนั้น ใกล้พอให้ฉันเห็นความลังเลในดวงตา ใกล้พอให้หัวใจฉันไม่อาจโกหก เขาถอยออกไปเพียงก้าวเดียว เหมือนให้พื้นที่ฉันหายใจ แต่สายตายังคงผูกฉันไว้แน่น ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ไม่อึดอัด แต่เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้เอ่ย ฉันกำมือแน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือ เตือนตัวเองว่านี่คือความจริงไม่ใช่ความฝัน เขาเอ่ยเสียงแผ่ว ไม่ใช่คำสารภาพ แต่เป็นประโยคธรรมดาที่ทำให้หัวใจฉันสั่น ฉันได้ยินชื่อตัวเองจากปากเขาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เหมือนเขากำลังเรียกฉันให้ก้าวเข้าไปในโลกของเขา ลมเย็นพัดผ่าน ชายเสื้อของเขาแตะข้อแขนฉัน สัมผัสเล็กน้อยแต่ชัดเจนเกินหลีกเลี่ยง หัวใจฉันเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะการตัดสินใจเริ่มก่อตัว ฉันมองไปที่มือของเรา ที่ยังอยู่ใกล้กัน ราวกับรอใครสักคนเป็นฝ่ายขยับ เขาไม่เร่ง ไม่ดึง เพียงยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง ความมั่นคงนั้นทำให้ฉันสั่นไหว ทำให้กำแพงในใจเริ่มร้าว ทีละนิด ฉันสูดลมหายใจลึก อากาศเย็นไหลผ่านปอด หัวใจฉันเต้นแรงอีกครั้ง ฉันก้าวเข้าไปหาเขา เพียงครึ่งก้าว แต่ความหมายกลับไกลเกินกว่านั้น เขาชะงัก เหมือนโลกหยุดหมุน ก่อนที่รอยยิ้มจะค่อยๆปรากฏขึ้น รอยยิ้มที่ไม่ซ่อนอะไร รอยยิ้มที่ทำให้ฉันรู้ว่า เขาเห็นการเลือกของฉันแล้ว มือของเขายกขึ้น คราวนี้แตะเบาๆที่ข้อมือฉัน อบอุ่นและจริงใจ ฉันรู้สึกถึงจังหวะหัวใจของเขา ผ่านสัมผัสนั้น มั่นคงไม่แพ้ของฉันเอง แต่ก่อนที่คำใดจะถูกเอ่ยออกมา เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น ตัดช่วงเวลานั้นออกเป็นสองส่วน เขามองหน้าจอ สีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนอดีตและอนาคตกำลังทับซ้อน เขาเงยหน้ามามองฉันอีกครั้ง สายตานั้นยังอ่อนโยน แต่มีเงาบางอย่างซ่อนอยู่ เขาบีบข้อมือฉันเบาๆ เหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องพูด ก่อนจะปล่อยมือ ฉันยืนมองเขาเดินจากไป หัวใจยังอุ่น แต่เต็มไปด้วยคำถามใหม่ ฉันรู้ดีว่า การเกิดใหม่ครั้งนี้ ไม่ได้พาฉันมาเพื่อรักอย่างง่ายดาย และเขาเอง ก็อาจมีบางสิ่งที่ยังไม่ได้บอกฉัน เรื่องราวของเรายังเดินต่อ ในเส้นทางที่ยังไม่ชัดเจน ท่ามกลางหัวใจที่เริ่มผูกพันลึกขึ้นทุกทีฉันยังยืนอยู่ตรงนั้น ปลายนิ้วยังจำความอุ่นจากมือเขาได้ เหมือนสัมผัสนั้นฝังอยู่ในผิวหนัง เสียงฝีเท้าของเขาค่อยๆห่างออกไป แต่ความรู้สึกกลับชัดเจนขึ้น หัวใจฉันไม่ยอมสงบ อากาศรอบตัวเย็นลง แต่หน้าอกฉันยังอุ่น เหมือนมีบางสิ่งลุกไหม้อยู่ข้างใน ฉันหลับตา ปล่อยให้ความทรงจำเมื่อครู่ไหลย้อนกลับมา สายตารอยยิ้มและความลังเลของเขา ฉันรู้สึกได้ ว่าเขาไม่ได้เดินจากไปเพราะไม่ต้องการ แต่เพราะบางอย่างกำลังรั้งเขาไว้ เมื่อฉันลืมตาอีกครั้ง โลกกลับมาหมุนตามปกติ ผู้คนเริ่มเคลื่อนไหวเสียงเริ่มดัง แต่ฉันไม่เหมือนเดิม หัวใจฉันรับรู้การเปลี่ยนแปลง เหมือนมีชื่อของเขาเต้นอยู่ข้างใน ฉันก้าวออกจากสถานที่นั้น ทุกย่างก้าวช้าลง ราวกับฉันกำลังคิดถึงใครบางคน โทรศัพท์ในมือฉันสั่นเบาๆ หน้าจอสว่างขึ้น ชื่อที่ไม่คาดคิดปรากฏขึ้นตรงหน้า หัวใจฉันเต้นแรง ลมหายใจสะดุด นิ้วมือฉันชะงักอยู่เหนือหน้าจอ ฉันยังไม่กดรับ แต่เพียงเห็นชื่อเขา ก็เพียงพอให้หัวใจสั่นไหว ความทรงจำจากชีวิตก่อนกระซิบเตือน อย่าเชื่อใจง่ายเกินไป อย่าให้หัวใจนำทางทั้งหมด แต่หัวใจในชีวิตใหม่นี้ กลับเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่คิดถึงเขา เหมือนมันเลือกไปแล้ว ฉันสูดลมหายใจลึก รับรู้ถึงความกล้าใหม่ที่ก่อตัว ความกล้าที่ไม่เคยมีมาก่อน ปลายนิ้วฉันแตะหน้าจอ ไม่ใช่เพื่อคำตอบ แต่เพื่อเปิดประตูบางอย่าง เสียงเรียกสายดังขึ้น พร้อมกับจังหวะหัวใจฉัน ที่เริ่มไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง ฉันยังไม่รู้ ว่าเสียงปลายสายจะพาฉันไปที่ไหน หรือความรู้สึกนี้จะจบลงอย่างไร แต่ฉันรู้เพียงอย่างเดียว การเกิดใหม่ครั้งนี้เสียงปลายสายเงียบอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนเขากำลังรวบรวมความคิด ลมหายใจของเขาผ่านมาทางสายชัดเจน ฉันไม่ได้พูดก่อน ปล่อยให้หัวใจเต้นนำทาง มือฉันแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาเรียกชื่อฉันอีกครั้ง คราวนี้เสียงต่ำและจริงจัง เหมือนกลัวว่าฉันจะหายไป ฉันรับรู้ถึงความตึงเครียดในน้ำเสียงนั้น ไม่ใช่ความเย็นชา แต่เป็นความรู้สึกที่ถูกกดไว้ลึกมาก ฉันตอบเขาเบาๆ เพียงคำสั้นๆ แต่หัวใจฉันสั่นไหวรุนแรง เขาหายใจออกช้าๆ เหมือนโล่งใจ เพียงเพราะฉันยังอยู่ตรงนี้ เสียงรอบตัวฉันเงียบลงอีกครั้ง โลกภายนอกเลือนหาย เหลือเพียงเสียงของเขาในหู เขาไม่ได้พูดถึงงาน ไม่ได้พูดถึงเหตุผลที่จากมา แต่ถามเพียงว่าฉันปลอดภัยหรือไม่ คำถามนั้นเรียบง่าย แต่กลับแตะหัวใจฉันลึกเกินคาด เหมือนมีใครสักคนเป็นห่วงจริงๆ ฉันตอบว่าไม่เป็นไร ทั้งที่หัวใจยังเต้นแรง ทั้งที่ความรู้สึกยังปั่นป่วน เขาเงียบไปอีกครั้ง ความเงียบที่ไม่อึดอัด แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้พูด ฉันรับรู้ได้ ว่าเขากำลังยืนอยู่ที่ใดสักแห่ง อาจมองท้องฟ้าเดียวกับฉัน ฉันเงยหน้าขึ้นมองฟ้า แสงเย็นของยามค่ำเริ่มโรยตัว หัวใจฉันอ่อนลงโดยไม่รู้ตัว เขาบอกว่า เขาอยากเจอฉันอีก น้ำเสียงนั้นไม่สั่งไม่เร่ง เพียงเอ่ยออกมาด้วยความจริงใจ เหมือนยื่นหัวใจมาให้ฉันดู โดยไม่บังคับให้ฉันรับ ลมหายใจฉันสะดุด ความกลัวจากอดีตขยับขึ้นมา แต่ความรู้สึกในปัจจุบันกลับชัดเจนกว่า ฉันหลับตา รับฟังเสียงหัวใจตัวเอง ก่อนจะเปิดมันอีกครั้ง ฉันยังไม่ได้ให้คำตอบ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพียงบอกว่าให้เขารอ เขารับคำนั้นไว้ เหมือนมันมีความหมายมาก มากกว่าคำสัญญาใดๆ ก่อนที่สายจะตัด เขาพูดชื่อฉันอีกครั้ง เบาและใกล้หัวใจ ฉันวางสาย ยืนอยู่ใต้ฟ้ายามค่ำ หัวใจยังไม่หยุดสั่น ฉันรู้ดีว่า เมื่อเราเจอกันอีกครั้ง บางสิ่งจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และการพบกันครั้งต่อไป อาจไม่ใช่แค่การสบตา แต่อาจเป็นจุดที่หัวใจสองดวง ต้องตัดสินใจว่าจะเดินไปทางไหน ร่วมกัน หรือเพียงเฉียดผ่านกันอีกครั้ง ฉันจะไม่หนีจากหัวใจของตัวเองอีก และบางที ในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ชะตาของฉันกับเขา อาจเริ่มต้นอย่างแท้จริง คืนคืบคลานเข้ามาช้าๆ แสงไฟถนนสะท้อนในดวงตาฉัน เหมือนความคิดที่ยังไม่ยอมสงบ ฉันเดินต่อไป แต่หัวใจกลับย้อนกลับไปหาเขา ทุกก้าวหนักแน่นและสั่นไหวพร้อมกัน ลมเย็นพัดผ่านเส้นผม พาเอากลิ่นอากาศยามค่ำคืนมาด้วย ฉันสูดมันเข้าไปลึกๆ หัวใจฉันยังถามซ้ำ การรอคอยคือความกล้า หรือคือการปกป้องตัวเอง โทรศัพท์ในมือเงียบงัน แต่ความรู้สึกกลับดังชัด เหมือนเขายังอยู่ใกล้ๆ ภาพดวงตาของเขาลอยขึ้นมาอีกครั้ง สายตาที่ไม่กดดัน แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ฉันนึกถึงชีวิตก่อน วันที่ฉันเลือกถอย เลือกเงียบ เลือกปิดหัวใจ ครั้งนี้แตกต่าง หัวใจฉันยังกลัว แต่ไม่อยากหนี ฉันหยุดเดิน ยืนอยู่ใต้แสงไฟดวงหนึ่ง ปล่อยให้ความเงียบโอบล้อม เมื่อฉันแตะหน้าอกตัวเอง รับรู้จังหวะหัวใจที่เต้นชัด เหมือนมันกำลังเตือนว่าฉันยังมีชีวิต ในความเงียบนั้น ฉันตัดสินใจบางอย่าง ไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นทิศทาง ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง หน้าจอสว่าง ชื่อของเขายังอยู่ตรงนั้น นิ้วฉันลอยอยู่เหนือปุ่มส่งข้อความ หัวใจเต้นแรง ลมหายใจช้าลง ฉันพิมพ์เพียงประโยคสั้นๆ ไม่มาก ไม่ชัดเจน แต่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของฉัน มากกว่าที่เคยเป็นมา ในชีวิตใดๆ ฉันยังไม่กดส่งทันที ปล่อยให้ช่วงวินาทีนั้นยืดยาว เหมือนเส้นแบ่งของโชคชะตา เพราะฉันรู้ดีว่า เมื่อข้อความนี้ถูกส่งออกไป ความสัมพันธ์ของเราจะไม่เหมือนเดิมอีก และบางที การเกิดใหม่ครั้งนี้ อาจไม่ได้ให้ฉันแค่โอกาสรัก แต่ให้ฉันเลือก ว่าจะยืนข้างหัวใจของตัวเอง หรือปล่อยให้มันเดินเดียวดายอีกครั้ง หน้าจอยังคงสว่าง นิ้วฉันยังค้างอยู่ ก่อนที่เรื่องราวจะก้าวเข้าสู่บทถัดไปปลายนิ้วฉันสั่นเล็กน้อย แต่หัวใจกลับนิ่งอย่างประหลาด เหมือนมันรู้คำตอบก่อนฉัน ฉันกดส่ง เสียงเบาๆของข้อความถูกส่งออกไป แต่ดังชัดในหัวใจ หน้าจอดับลง ความมืดเข้ามาแทนที่ พร้อมกับลมหายใจที่ฉันเพิ่งรู้ว่ากลั้นไว้ ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง ดาวไม่สว่างมากนัก แต่ก็ไม่หายไป โทรศัพท์สั่นขึ้นแทบจะทันที เหมือนเขารออยู่แล้ว หัวใจฉันสะดุดแรง ฉันไม่ได้เปิดอ่านทันที ปล่อยให้วินาทีนั้นยืดยาว รับฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ชัด เมื่อฉันเปิดหน้าจอ ข้อความของเขาสั้น แต่หนักแน่น คำไม่มาก ไม่มีคำหวาน แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ฉันอ่านมันซ้ำ เหมือนกลัวว่าจะเข้าใจผิด ลมหายใจฉันอ่อนลงทีละนิด ความกลัวจากอดีตยังอยู่ ยืนอยู่ข้างๆความหวัง เหมือนเงาที่ไม่ยอมจากไป แต่คราวนี้ ฉันไม่ได้ผลักมันออก เพียงยอมรับว่ามันอยู่ตรงนั้น ฉันพิมพ์ตอบ ช้ากว่าเดิม ระมัดระวังแต่ไม่ปิดบัง ประโยคของฉันไม่ใช่คำสัญญา ไม่ใช่การสารภาพ เป็นเพียงความจริงในตอนนี้ หน้าจอแสดงว่าเขากำลังพิมพ์ จุดสามจุดเต้นช้าๆ เหมือนหัวใจของฉัน ฉันยืนอยู่ใต้แสงไฟเดิม อากาศเย็นแต่นุ่ม เหมือนคืนกำลังฟังเราอยู่ ฉันรู้ว่า เมื่อเราเจอกันอีกครั้ง สายตาจะไม่เหมือนเดิม สัมผัสจะไม่ใช่แค่บังเอิญ คำพูดจะมีน้ำหนักมากขึ้น และหัวใจจะไม่มีที่หลบซ่อน แต่ในวินาทีนี้ ก่อนทุกอย่างจะชัดเจน ฉันยอมให้ตัวเองยืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างอดีตกับอนาคต ระหว่างความกลัวกับความหวัง ระหว่างฉันกับเขา หน้าจอสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น พร้อมกับการเต้นของหัวใจที่ดังขึ้น ฉันสูดลมหายใจลึก ก่อนจะอ่านมัน รู้ดีว่าเรื่องราวของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่บทที่อ่อนโยน แต่ท้าทายที่สุด ตั้งแต่ฉันเกิดมาอีกครั้งฉันอ่านข้อความนั้นช้าๆ เหมือนกลัวว่าความหมายจะหลุดลอย ทุกคำหนักแน่นและจริงใจ เขาไม่ได้เร่ง ไม่ได้ขอคำตอบ เพียงบอกว่าเขาจะรอ คำว่ารอ ก้องอยู่ในหัวใจฉัน อ่อนโยนกว่าคำสัญญาใดๆลมหายใจฉันสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะมีใครบางคนยอมยืนอยู่ตรงนี้ ฉันพิมพ์ตอบอีกครั้ง นิ้วมือช้าลง หัวใจเต้นชัดขึ้น ฉันบอกเขาว่า ฉันยังไม่พร้อม แต่ฉันไม่ปิดประตู ข้อความถูกส่งออกไป พร้อมกับความจริงของหัวใจ ที่ฉันไม่เคยกล้าเอ่ยในชีวิตไหน เขาไม่ตอบทันที ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า ฉันรับรู้ได้ ว่าเขากำลังคิด อย่างตั้งใจพอๆกับฉัน ฉันก้าวเดินต่อ แสงไฟถนนเคลื่อนผ่านไปทีละดวง เหมือนเวลาที่ค่อยๆพาเราไปข้างหน้า โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ครั้งนี้ช้าลง เหมือนจังหวะหัวใจที่เริ่มมั่นคง ข้อความของเขาสั้น แต่ชัดเจน เขาบอกว่าเขาเข้าใจ คำว่าเข้าใจ ทำให้หัวใจฉันอ่อนลง ราวกับมีใครโอบไว้โดยไม่แตะต้อง ฉันหยุดเดิน ยืนอยู่ตรงทางแยก ถนนสองสายทอดยาวออกไป สายหนึ่งคือความปลอดภัย อีกสายคือความรู้สึกที่ยังไม่รู้ปลายทาง หัวใจฉันยืนอยู่ตรงกลาง ฉันเงยหน้ามองฟ้า ลมหายใจค่อยๆสงบ เหมือนฉันกำลังฟังเสียงของตัวเอง ฉันรู้ว่า เมื่อเรานัดพบกันอีกครั้ง สายตาจะไม่เป็นแค่การมอง คำพูดจะไม่เป็นแค่คำ และหัวใจจะไม่ยอมกลับไปเหมือนเดิม แต่คืนนี้ ฉันยังเลือกเดินช้าๆ ให้หัวใจได้เรียนรู้จังหวะของตัวเอง ท่ามกลางแสงไฟ ท่ามกลางความเงียบ ท่ามกลางชื่อของเขาที่ยังอุ่นอยู่ในใจ เรื่องราวของเรา ยังไม่ถึงจุดที่ต้องตัดสิน แต่เส้นทางได้เริ่มต้นแล้ว และในไม่ช้า เมื่อเรายืนต่อหน้ากันอีกครั้ง บางคำที่ยังไม่ถูกพูด อาจเปลี่ยนทุกอย่าง ไปตลอดกาลแสงยามค่ำค่อยๆอ่อนลง คืนยังคงเงียบ แต่หัวใจฉันไม่เดียวดายอีกต่อไป ฉันเดินกลับบ้านด้วยจังหวะที่ช้าลง ไม่ใช่เพราะลังเล แต่เพราะอยากจดจำทุกความรู้สึกนี้ ชื่อของเขายังคงอยู่ในใจ ไม่ดัง ไม่เร่ง แต่อบอุ่นพอจะทำให้ฉันยิ้ม ฉันรู้ว่าเขายังอยู่ที่ไหนสักแห่ง อาจมองท้องฟ้าเดียวกัน อาจคิดถึงฉันในแบบเดียวกัน เราไม่ได้ให้คำสัญญา ไม่ได้เร่งอนาคต แต่ต่างคนต่างเก็บพื้นที่หนึ่งไว้ให้กัน พื้นที่ของความเข้าใจ ของการรอคอย และของความจริงใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ เมื่อฉันหยุดอยู่หน้าประตูบ้าน ฉันหันกลับไปมองความมืดด้านหลัง ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกแล้ว แต่ด้วยความขอบคุณ ต่อชีวิตใหม่ ต่อหัวใจที่ยังกล้าเปิดรับ ฉันรู้ดีว่า วันหนึ่งเราจะได้พบกันอีก ในเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ และเมื่อวันนั้นมาถึง เราอาจไม่ต้องพูดอะไรมาก เพียงแค่สบตา ก็จะเข้าใจทุกอย่างที่ผ่านมาด้วยกัน เรื่องราวของฉันกับเขา ไม่ได้จบลงตรงนี้ เพียงแค่พักหายใจ เพื่อให้หัวใจทั้งสอง เติบโต และเดินกลับมาหากัน ในแบบที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรีบ และไม่ต้องหนีอีกต่อไป